สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีนะครับในวันหยุดครับเป็นวันอาทิตย์วันหยุดของทุกๆคนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับในสถานการณ์ของช่วง โควิดในโรคระบาดนะครับพี่น้องก็ขอให้ระมัดระวัง แล้วก็ขอให้พี่น้องสุขทุกคนปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับไปไสมาไสก็ดูแลเจ้าของนะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะผมก็พาพี่น้อง มาเข้าสวนครับ นะครับ หนีโควิดจักหน่อยก่อนนะครับมาเข้าสวนนะครับ ที่พามาเบิ่งนะครับผลไม้คือเก่านั่นแหละนะครับภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นบักเขียบนะครับภาษาภาคกลางเขาเรียกน้อยหน่านะครับ บักเขียบนะครับพี่น้อง พอดีเหลียวเห็นอยู่ดอกนะครับแต่ว่า หน่วยมันไปทางใดเบิดบ่จักล่ะมื้อนั้นเห็นมีแต่ดกๆนะครับหน่วยใหญ่ๆนี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ กำลังแก่ ตาบ่ทันได้ตีปานใดนะครับ เขียบต้นนี้ก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์ต้นงามอยู่นะครับพี่น้องนี่นะครับ จักสิเฮ็ดหยังล่ะนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันในวันหยุดในช่วงสถานการณ์ของโควิด อันนี้ยูคาครับพี่น้องนี่ปลูกแล้วล่ะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเห็นบ่น้อนะครับขึ้นแล้วล่ะ ทางผมก็สิเป็นทุ่งนาเป็นป่าเป็นดอนไปจั่งซั้นแหละพี่น้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ หน่วยมันก็ดกอยู่เด้บางหันบัดนี้แมงมด นกมาเจาะบ่ได้มาดูแลมันนะครับพี่น้องเลยครับนี่หน่วยหนึ่งเป็นเป็นเพลี้ยอีกเห็นบ่ ถ้าเป็นเพลี้ยเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยจักสิว่าจั่งใด ข้าวยากปากแพงโควิดก็แรง ปลูกไม้ปลูกไรก็ยังเพลี้ยมาลงอีกอยู่ จักแนวใดนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่งกันสดๆเลยนะครับ ฝนก็สิมาลมก็แรงแน่อยู่ตอนนี้นะครับ บ่มีหยังเฮ็ดครับพี่น้องขออนุญาตครับ พาพี่น้องมาเบิ่งซะก่อนต้นมะเขียบนะครับ เข้าหัวเข้าสวนซะก่อนมื้อนี้นะครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงกันหรือบ่โอ้นี่หน่วยนี่งามพี่น้องนี่ นี่ ใช่ล่ะ โอ้ตาตีล่ะ แต่ว่าผัดแมงกินโอ้จักแนวใดดอก แมงกิน แมงกิน แต่ละหน่วยมัน หน่วยงามก็บ่อึดแต่ว่าแมงทั้งเพลี้ยทั้งหยังมากินมันเต็มอยู่ พี่น้องทั้งเทิงก็มีต้นหนึ่ง บักเขียบนะครับเป็นภาษาอีสานนะครับ ภาษาภาคกลางก็เอิ้นน้อยหน่านั่นล่ะบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง พามาเบิ่ง อู้ทุ่งนาทางล่างเขาเยี่ยมลุ่มอยู่ทั้งเขาทั้งหญ้าปนกัน อู้หน่วยนี่งามหลายพี่น้องนี่ สุดยอดเลยครับนี่ งามคักนี่ นี่ ป๊าดโธ่พู้นน่ะตาตีหมกกุกอยู่ ได้ล่ะพู้นน่ะโอ้ หมดก็หลาย โอเคครับพี่น้องครับส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับพี่น้องครับจังไดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ